4 ข้อดีของการทานทุเรียน ข้อแรกนะครับ ช่วยคุณลดความอ้วนและแก้ท้องผูกได้ครับ เหมือนกับนักเรียนของหมอแบงค์หลาย ๆ ท่านครับ ที่ทานทุเรียนกันเป็น 10 10 เม็ดเลยนะครับ แต่น้ำหนักกลับลดลงครับ เนื่องจากในตัวทุเรียนนั้นมีไฟเบอร์ที่สูงมากครับ คุณทานทุเรียนเข้าไปเนี่ย คุณจะอิ่มก่อนอ้วนครับ คุณจะลดความอยากขนมหวานอื่น ๆ ได้ด้วยครับ เพราะฉะนั้นทุเรียนช่วยคุณลดความอ้วน ไม่ใช่ช่วยเพิ่มความอ้วนครับ ข้อที่ 2 ครับ ช่วยลดโอกาสความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจและความดันโลหิตสูงได้ครับ เนื่องจากในตัวทุเรียนนั้นมีสารที่ชื่อว่าออร์แกโนซัลเฟอร์และมีโพแทสเซียมที่สูงครับ จะช่วยปรับระบบความดันของคุณครับ และลดการอักเสบภายในหลอดเลือดหัวใจคุณด้วยครับ ข้อที่ 3 ครับ ช่วยทำให้กระดูกคุณแข็งแรงมากขึ้น เนื่องจากว่ามีโพแทสเซียมและแมกนีเซียมที่สูงครับ ปรับสมดุลระบบเกลือแร่ภายในกระดูกของคุณครับ ข้อที่ 4 ครับ ช่วยทำให้นอนหลับสนิท เนื่องจากมีกรดอะมิโนจำเป็นที่ชื่อว่าทริปโตแฟนครับ จะช่วยปรับสมดุลการนอนของทุกคนครับ ขอให้คุณสุขภาพแข็งแรง